ไม่อยากให้สิวลุกลาม พยายามอย่าทำสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมเห็นวัยรุ่นหลายคนเนี่ยบางทีเดินเดินอยู่นะ แกะสิวดังนั้นอันแรกเลยครับ อย่าแกะสิวเด็ดขาดเลย สิวส่วนหนึ่งเนี่ยมีการติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า P. acne อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเราไปแกะปุ๊บมันก็เป็นการกระจายเชื้อไปด้านข้างทำให้สิวมันเกิดการลุกลามเกิดขึ้นดังนั้นห้ามแกะเด็ดขาดนะครับ หลายคนก็จะถามต่อว่าอ้าวถ้าไม่แกะแล้วจะหายได้ไงนะครับ ข้อที่2นะครับสิ่งที่ห้ามทำเลยคือ การที่เรากดสิวก่อนที่จะมีหัว การกดสิวกดได้ครับผมไม่ได้ห้าม แต่ถ้ามันไม่มีหัวแล้วเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีน้ำใสๆแตกขึ้นมานะครับ ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ว่าบีบสิวแล้วน้ำใสๆแตกแต่ไม่เจอหัวนะครับ ลองคอมเมนต์มานิดหนึ่งผมเชื่อว่าจะมีคนเป็นแบบนี้แน่นอนแล้วผลที่ตามมาคือ การที่เรายังไม่มีหัว แล้วเราบีบสิวก่อน มันจะทำให้สิวกระจายออกด้านข้างได้เร็วนะครับ ดังนั้นจะบีบสิวแนะนำให้บีบอย่างถูกวิธีคือรอให้มีหัวก่อนเอาเข็มเจาะนิดนึงนะครับ เช็ดแอลกอฮอล์หรือน้ำเกลือให้สะอาดหน่อย แล้วก็ค่อยใช้อุปกรณ์กดอย่างถูกต้องนะครับ อันที่ 3 ถ้าสิวเริ่มมีหนองสิวอักเสบอาจจะต้องทาพวกคลินด้าเจลหรือว่าทาพวก acne cream นะครับ ใครอยากดูเลียนแบบว่าที่คลินิกผมใช้อะไรช่วงนี้ บางคนอาจจะไม่ค่อยสะดวกไปซื้อข้างนอกก็ลองหาดูซิว่าในอินเทอร์เน็ตมีขายหรือเปล่านะครับ ลองพิมพ์คำว่าสิวดู แล้วก็เดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้ทาง inbox แล้วก็ไปดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ลองหาซื้อได้นะครับ เป็น acne cream กับคลินด้าเจลอันนี้เป็นพื้นฐานเลย แต่ถ้าใครก็ตามเป็นสิวหัวหนองเลย แล้วแบบกระจายเต็มหน้าหรือว่าเป็นหนองแบบกดเนื้อนิ่มๆเลย อันนี้เริ่มไม่ดีแล้ว ควรปรึกษาหมอผิวหนังใกล้บ้าน แล้วก็รับยาปฏิชีวนะแบบกินนะครับ ใครไม่อยากให้สิวเนี่ยมันลุกลามก็รักษาให้ถูกต้องครับ จะได้หายแล้วแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกนะครับ รักทุกคนนะครับ อยากให้ทุกๆคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับ รักษาสิวแล้วไม่ทิ้งรอยดำรอยแดงเลยครับ แล้วพบกันกับความรู้ดีๆแบบนี้กับหมอทีมใน YouTube Facebook IG TikTok นะครับ ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team นั่งเฉยๆก็ผอมได้ สวัสดีครับ